เหนื่อยไหมคะที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ให้กับใครคนอื่นบางคน ไอรินไปเจอข้อความหนึ่งนะคะใน TikTok นี่แหละ เป็นคำพูดของ Will Smith นะคะ ซึ่ง เป็นคลิปเนี้ย
Sometimes we get stuck in these situations
เป็นคลิปที่ดีมากเลย พูดถึง self esteem ก็คือการเห็นคุณค่าของตัวเราเองนะคะ
where we're seeking the approval of someone for our self-esteem.
เพื่อนๆเป็นหรือเปล่า ว่า
Yes.
ถามตัวเองก่อนว่า เพื่อนๆเนี่ยเห็นคุณค่าความเป็นตัวเองจากตัวเอง หรือเพื่อนๆจะเห็นคุณค่าในตัวเองเมื่อคนอื่นบอกว่าเพื่อนๆมีคุณค่า อันเนี้ยอยากให้ไปฟังมากเลย เพราะว่าเขาสรุปได้ดีมากเกี่ยวกับ self esteem ชื่อภาษาอังกฤษมันก็บอกแล้วเนาะว่า self แปลว่าตัวเองนะคะ ภาษาไทยมันก็แปลตรงตัวมากเลยว่า การเห็นคุณค่าในตัวเอง ถ้าใครเหนื่อยนะคะ กับการที่ต้องพิสูจน์ ให้คนอื่นเห็นว่าฉันเก่งและฉันดี หยุดนะคะ ไม่ต้องทำเลิกทำไปเลย เพราะว่าการที่คุณนะคะจะเห็นคุณค่าในตัวเองนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มจากตัวคุณเองก่อน คุณต้องเห็นว่าตัวคุณเองดีพอ แล้วก็เก่งพอไม่ต้องไปพิสูจน์กับใครนะคะ ให้มันเหนื่อย เพราะบางครั้งในการพิสูจน์เนี่ยคุณจะไปรู้หรอว่าเหมือนเราส่องกระจกที่แตกนะคะ คุณจะรู้ได้ไงว่าคนที่สะท้อนคุณอยู่เนี่ยคือเป็นกระจกที่สวยงามหรือกระจกที่แตก ถ้าเกิดเขาแบบไม่ได้มีความคิดที่ช่วยให้คุณพัฒนาไปข้างหน้าล่ะ ถ้าเขามีความคิดที่จะฉุดรั้งคุณไว้ล่ะ นั่นแหละสิ่งที่น่ากลัว ลองคิดทบทวนดูนะคะว่าคุณค่าของคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ความรู้สึกของคุณเอง หรือมันขึ้นอยู่กับขี้ปากชาวบ้าน แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ